รู้สึกตัวชัดเจนนะครับ รู้สึกตัวชัดเจน เมื่อมีความรู้สึกตัวชัดเจนแล้ว ก็ไม่ต้องอาศัยความเชื่อ ไม่ต้องอาศัยความเชื่อมั่น ไม่ต้องอาศัยความคิดนะครับ ไม่ต้องอาศัยอารมณ์ ไม่ต้องอาศัยคำพูด ไม่ต้องอาศัยการกระทำนะครับ เพราะว่ารู้สึกตัวชัดเจนแล้วนะครับ ก็ปล่อยวางความคิดคำพูดการกระทำ ปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะครับ รู้สึกตัวชัดเจนนะครับ มันก็ตั้งมั่นแล้ว สติตั้งมั่น สมาธิตั้งมั่น จิตตั้งมั่นนะครับ ไม่ไปตามความคิด ไม่ไปตามใจตามอารมณ์ตามความรู้สึกนะครับ ไม่ไปตามคำพูดของใครๆ เพราะว่ารู้สึกตัวชัดเจนแล้วมันตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนะครับ ไปกับกระแสของความรู้สึกนึกคิดจิตใจอารมณ์ ความรู้ความเห็นความเข้าใจต่างๆ ความเชื่อต่างๆ รู้สึกตัวชัดเจนนะครับ ก็ปล่อยวางความกังวลความยึดถือ ความรักโลภโกรธหลง ความชังเกลียดกลัว ความยินดียินร้ายครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วก็ตัดนะครับ ตัดนิวรณ์ กามฉันทะพยาบาท ความง่วงเหงาหานอน ความฟุ้งซ่าน ความลังเลสงสัย รู้ตัวชัดเจนนะครับ มันตัดนะครับ ตัดความกังวล ความวิตก ความห่วง ความหวง ความหึง ความการแสวงหานะครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับ มันไม่ต้องคอย ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอาบัติ ไม่ต้องขัง ต้องโทษ ต้องทุกข์ ไม่ต้องสงสัย รู้ตัวชัดเจนนะครับ ก็สลัดสละละคลาย ปลงปล่อยวางนะครับ หมดความกังวล หมดความยึดถือ หมดความห่วงหวง หมดความยินดียินร้าย หมดสุข หมดทุกข์ รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจนแล้วมันตั้งมั่น มันปล่อยวางทางที่เดิน ปล่อยวางความทุกข์ ปล่อยวางเหตุให้เกิดทุกข์นะครับ ปล่อยวางความมีความเป็นนะครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับ มันก็ไม่เอาอะไร ไม่ต้องมีอะไร ไม่ต้องเป็นอะไรนะครับ ไม่ต้องส่งจิตออกนอกนะครับ ไม่ต้องส่งจิตเข้าในนะครับ รู้ตัวชัดเจน ไม่ต้องคอยจับคอยวางนะครับ ไม่ต้องคอยไปคอยมา รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน มันตั้งสติได้ มันมีสมาธิ มันมีปัญญา ที่จะถอนตัวถอนตน ถอนความยึดมั่นถือมั่น ถอนความยึดติด ถอนความยึดถือในคนในสัตว์ ในวัตถุได้ รู้ตัวชัดเจน ทุกอย่างก็ว่าง ทุกอย่างก็ไม่วุ่นวาย ทุกอย่างก็สงบไม่ฟุ้งซ่าน ทุกสิ่งก็เป็นเช่นนั้นเอง ไม่ต้องไปจัดระบบระเบียบ ไม่ต้องไปเอามาเป็นเราของเราและตัวตนของเรา รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน มันก็มีสติตั้งมั่นอยู่ มีสมาธิตั้งมั่น มีปัญญาตั้งมั่น มันก็คลี่คลายผ่อนคลายมันออกนะครับ มันไม่เข้าไปเอาเข้าไปยึดเข้าไปเอะอะลังเลสงสัย ไปบริหารจัดการในอารมณ์ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ ตัดขาดความเป็นกิเลสเป็นกรรมเป็นวิบาก ตัดกรรมได้ ตัดกิเลสตัดวิบากได้นะครับ ไม่หวั่นไหวไม่วุ่นวายกับตัวเองและผู้อื่น รู้ตัวชัดเจนนะครับ ก็เลยไม่ต้องอาศัยความมั่นใจหรือว่าความเชื่อใจไว้วางใจหรือว่าความอุ่นใจ เพราะว่าเมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมัน ไม่มีเงานะครับ ไม่มีกระแสไม่มีคลื่นไม่มีสื่อไม่มีสัญญาณ ทุกอย่าง <coughs> ว่างอยู่แล้ว ทุกอย่างมันวางอยู่แล้ว ทุกอย่างมันนิพพานอยู่แล้ว ทุกอย่างไม่ต้องยึดติด ไม่ต้องยึดถือไม่ต้องยึดมั่น ให้เป็นปัญหาให้เป็นภาระ รู้ตัวนะครับ รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมันก็สงบนะครับ มันสงบได้ มันเย็นได้ มันนิ่งได้ มันเฉยได้ มันไม่เอาเรื่องเอาราวไม่เอาความ ไม่ต้องแก้แค้นไม่ต้องแก้ไข ไม่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องเติมเสริมแต่ง นะครับ ไม่ต้องเป็น ทำยังไง ไม่ต้องเอายังไงนะครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจนแล้วมันก็ ตัดขาดจากรูป นะตัดขาดจากนาม นะครับ ละรูปละนาม ละการปรุงแต่ง ที่จะเป็นสัตว์เป็นสรรพสิ่ง นะครับ ที่จะเอาจะได้จะมีจะเป็น รู้ตัวชัดเจนนะครับ ก็ไม่เสียเวลา ไม่เสียโอกาส ไม่เสียจังหวะ นะครับ ไม่ต้องคอยรอ รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมันก็ เย็นนะครับ อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เป็นผู้ที่ไม่ต้องพลั้งเผลอประมาทให้เกิดความเสื่อมโทษทุกข์ นะครับ รู้ตัว นะครับ รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วก็ตั้งมั่น คล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยน อ่อนหวานอ่อนน้อม นะครับ ไม่หวาดหวั่นไม่สะดุ้งไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์โลกโลก หรือว่าสภาวะธาตุสภาวะธรรม สภาวะทุกข์ ที่เกิดขึ้น รู้ตัวชัดเจน นะครับ เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมันก็ตัดใจ ตัดอารมณ์ ตัดความรู้สึก ตัดความคิด ตัดความ ลังเลสงสัยได้ นะครับ ตัดความอยากรู้อยากลอง นะครับ ความคึกคะนองความมัวเมาได้ รู้ตัว นะครับ รู้ตัว ชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมันก็ ไม่ต้องอะไรกับอะไร ไม่ต้องเสียเวลาไปกับความคิด ไปกับการสร้างภพชาติ ไปกับสร้างความหวังความกังวล นะครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน มันก็เลยไม่เป็นกรรม ไม่เป็นกิเลส ไม่เป็นวิบาก ไม่เป็นปัญหา ไม่เป็นภาระ เพราะว่ามันจะ ไม่ติดข้อง ไม่ติดค้าง ไม่ติดขัด รู้ตัวชัดเจน หมดความเป็นเราของเรา หมดความเป็นตัวเป็นตนเป็นสัตว์เป็นบุคคล นะครับ รู้ตัวชัดเจนแล้วไม่ต้องเกิดดับนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องหาความงามความเที่ยงความสุขหรือตัวตนใน วัตถุธาตุ ธรรมธาตุ รูปธาตุนามธาตุ รูปขันธ์นามขันธ์ นะครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน มันก็เลยไม่ปรุงแต่ง นะครับ ไม่ปรุงแต่งสังขาร ไม่ยึดธรรม ไม่อาลัยโลก ไม่ห่วงตัวห่วงตน นะครับ ไม่ต้องภาวะพะวงกับความมีชีวิตอยู่ รู้ตัวชัดเจน นะครับ รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมัน ไม่มีทุจริต ไม่มีนิวรณ์ นะครับ ไม่มีความหลงผิด ไม่มีความยึดติด รู้ตัวชัดเจนนะครับ รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนแล้วมันมีพลัง นะ มีพลัง ที่จะมีชีวิตอยู่ หรือว่าต้องสละสังขารร่างกายชีวิตจิตวิญญาณนี้ไป ก็ยังมีพลังที่สว่างสงบเย็นเป็นนิพพาน นะครับ การอยู่ในโลกนี้จะต้องรู้ตัวชัดเจน ไม่อย่างนั้นแล้วมัน ความ ดีใจเสียใจพอใจไม่พอใจความรักโลภโกรธหลงมันนำทาง ความคิดคำพูดมันนำทาง กิเลสมันนำทางวิบากมันนำทาง ก็ทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองนะครับ ไม่อิสระ ฉะนั้นการที่เรารู้ตัว ชัดเจนนะครับ ทำให้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ต้องอาศัย กรรม ไม่ต้องอาศัยกิเลส ไม่ต้องอาศัยวิบากเป็นอยู่ นะ ใช้ชีวิตอย่างอิสระเบาสบาย ไม่ต้องคอยรอกรรมรอกิเลสรอวิบากให้ผลดีผลร้าย นะครับ เพราะว่า รู้ตัวชัดเจน มันก็เลยไม่ต้องห่วงตัวเอง ไม่ต้องห่วงผู้อื่น ไม่ต้องห่วงสิ่งอื่น เพราะว่าอะไรอะไรมันก็ มันต้องรู้ตัวเองชัดเจนเองนะครับ ถ้ารู้ตัวเองชัดเจน นะครับ รู้ตัวชัดเจนมันก็ ไม่เป็นภาระไม่เป็นปัญหา นะครับ ไม่ต้องคอยบริหารจัดการชีวิต เพราะชีวิตมันอยู่ได้ นะครับ มันเกิดได้ตายได้ มันเป็นไปต่างๆนานาได้ เพียงแต่ให้เรารู้ตัวชัดเจน มันก็จะตั้งมั่นไม่หวั่นไหวกับอะไรอะไรที่เกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรอะไรจะเกิดขึ้น นะครับ สิ่งที่น่าพึง ปรารถนาหรือไม่น่าพึงปรารถนา ที่เป็นอิทธารมอนิถารมก็คือมีลาภยศสรรเสริญสุข เสื่อมลาภนินทาทุกข์ เราก็ยังตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนะครับ ชีวิตจะเป็นอย่างไรเกิดแก่เจ็บตาย ก็ยังตั้งมั่นไม่หวั่นไหว เพราะเรารู้ตัว รู้ตัวชัดเจน เมื่อรู้ตัวชัดเจนก็มีผลเป็นความตั้งมั่นไม่หวั่นไหว กับสถานการณ์โลกสถานการณ์ธรรมนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นของนอกตัว นอกกายหรือว่าในตัวในใจก็ต้องมีความรู้ตัวตั้งมั่น จึงจะไม่เอ็นเอียง จึงจะไม่อคติไม่ลำเอียงนะครับ จึงจะเป็นธรรมโดยธรรมแท้นะครับ ไม่ต้องคอยยึดติดยึดถือ หรือว่าคอยหลบหลีก เพราะว่าทุกอย่างแหละมันต้องพบต้องเจอกับสภาพธรรม กับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าให้เรานั้นรู้ตัวตั้งมั่นครับก็ปล่อยวางปล่อยธรรมชาติ มันเกิดได้ดับได้เป็นเรื่องปกตินะครับ รู้ตัวชัดเจนนะครับก็เกิดความตั้งมั่นได้กับทุกท่านทุกคน รู้ตัวชัดเจนด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ